รีวิว Apple MacBook Air เอ็ม วัน รุ่นเริ่มต้นกับโปรแกรม DaVinci Resolve ครับวันนี้จะมารีวิวคนสุดท้ายของเชียงใหม่ หรืออาจจะเป็นคนสุดท้ายของโลกนี้เลยก็ได้ที่ได้สัมผัสกับตัว MacBook เอ็ม วัน วันนี้จะมาบอกความรู้สึกหลังจากใช้ MacBook Air เอ็ม วัน ตัวเริ่มต้นนะครับ ว่ามันเอามาตัดต่อวิดีโอแล้วเป็นยังไง ระหว่างเครื่องเดิมที่เคยใช้เป็นเครื่อง พี ซี นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กตระกูล ไอ เซเว่น เก้าเจ็ดห้าศูนย์ พร้อมกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q นะครับ ถ้าถามว่าทำไมเพิ่งมารีวิวตอนนี้ ก็คือก่อนหน้าเนี่ยไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนมาเป็น MacBook ในหัวเลยนะครับ เพราะว่า MacBook Air ก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นใช่ไหม ราคาก็ สามหมื่น ต้นๆอย่างเงี้ย แต่เห็นมีคนบอกว่าสเปคแรงมากนะครับ ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นชิป ซี พี ยู เอ็ม วัน แล้วมันจะมีประสิทธิภาพในการใช้งานทั่วไปเนี่ยได้อยู่ละ แต่ว่าในงานเกี่ยวกับ production แบบอย่างผมเนี่ยนะฮะ ก็คือต้องใช้ MacBook รุ่นที่มีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งตรงนี้ก็ support ไม่ไหวนะครับ MacBook Air ที่ใช้ในการทดสอบครั้งนี้จะอัปเกรด Memory เป็น สิบหก กิกแล้ว บอกไว้ก่อนนะว่าใน MacBook แต่ละรุ่นเนี่ย หลังๆเนี่ยจะไม่สามารถอัปเกรด RAM และ Hard Disk ได้เองแล้วนะครับ ก็คือต้องจ่ายเงินเพื่ออัปเกรดตั้งแต่แรกซื้อเลย แล้วถ้าเวลาจะขายก็ถอดออกไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ทุกคนคงจะทราบดีแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ตัดต่องานจริงๆ ส่งลูกค้าจริงๆมานะครับ ในงานประเภทนี้ยังเป็นงานในสเกล Full เอช ดี อยู่ แต่ว่ามีการถ่ายแบบเป็น log file เพื่อมาทำสีในภายหลังนะครับ ก็พบว่าในการตัดต่อนั้นจะขอแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือในเรื่องของตอนที่ตัดต่อกับตอนที่ Export แล้วกันเนาะ ในเรื่องที่ตัดต่อนะครับ ก็จะมีความไหลลื่นพอประมาณนะครับ แต่ถ้าเทียบได้กับตัวคอมในฝั่ง พี ซี เนี่ย ตัว MacBook Air เอ็ม วัน ทำได้ดีกว่า ในเรื่องของการยืดหดไทม์ไลน์หรือว่าการโชว์ thumbnail ต่างๆนะครับ การตอบสนองเวลาเราคลิกเมาส์ไปที่เมนูต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็ตอบสนองว่องไวพอสมควรนะครับ ในไทม์ไลน์มันจะสามารถปรับความสูงของ thumbnail ยืดหดได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อ จะดูว่าคลิปในนั้นมีเนื้อหาเป็นยังไงเนี่ย ฝั่งของ Apple MacBook Air M วัน ทำได้ดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการ scroll ไปซ้ายขวาหรือว่ายืดหด หรือว่าปรับความสูงของไทม์ไลน์ต่างๆนะครับ ก็สามารถเห็นรายละเอียดในคลิปได้ว่าในไทม์ไลน์ที่เราเอาลงไปตัดต่อนั้น มันเป็นหน้าตายังไงนะครับ ในฝั่งของ โน้ตบุ๊ก พี ซี เนี่ย มันจะมีการหน่วง มาให้เห็นนะครับ พอพอเราแบบ ปรับความสูงไทม์ไลน์ไปเนี่ย มันก็จะมี การ หน่วงแบบกระตุกกระตุกช้าๆ สังเกตที่เมาส์น่ะ มันจะมีการแบบกระตุกเบาๆนะครับ แล้วก็จะทำให้การยืดเข้ายืดออกเนี่ยเป็นไปได้ยากลำบาก เมื่อก่อนเนี่ย ผมก็ใช้วิธีทำให้มันลื่นขึ้นด้วยการ ปิด thumbnail ไปเลย ก็คือให้เหลือแต่ บาร์ที่เป็น ตัวคลิปเอาลงในไทม์ไลน์โดยไม่ต้องดูรายละเอียดเล็กๆในนั้นนะครับ แล้วเวลาเราจะดูภาพ หลังจากการตัดต่อเราก็ดูในหน้าต่างของ Windows ตัดต่อเอา ในเรื่องของการตัดต่อเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ เล่น Playback นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed ให้ให้ไวขึ้น หรือว่า speed เท่าเดิม หรือว่าย้อนย้อนหลังนะครับ ก็คือเล่น Reverse อะไรพวกเนี้ย ในไฟล์ที่ทดลองเนี่ยใช้ไฟล์ หก เค ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ ใน MacBook เอ็ม วัน Air เนี่ยมันลื่นไหลกว่า ถึงแม้ว่าจะกรอไปข้างหน้าหรือว่ากลับข้างหลังนะครับ ในการกรอ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็ทำ frame rate ได้ดีกว่าตัวโน้ตบุ๊กที่เป็น พี ซี ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในเรื่องของการทำการสั่นหรือ Stabilize Image นะครับ ใน คลิปต่างๆ
โน้ตบุ๊ก พี ซี ที่มีการ์ดจอแยกจะทำได้ดีกว่า ใช้เวลาน้อยกว่า ยิ่งเป็นไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ก็จะเห็นเวลาต่างกันชัดเจนเลยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ Amazing ตัวเองมากๆเลยก็คือเวลาที่ใช้งานตัดต่อนะ ไม่ว่าจะเสียบปลั๊กหรือว่าถอดปลั๊ก ก็รู้สึกว่ามันแบบต่างกันน้อยมากเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับสมัยใช้โน้ตบุ๊ก Windows เนี่ย ถ้าถอดปลั๊กนี่คืออะไรคือแบบมันเหมือนใช้คอมคนละเครื่องไปเลยนะครับ แบตเตอรี่ของมันเนี่ยอยู่ได้นานมากๆ แล้วก็เวลาจะชาร์จเนี่ยก็ใช้ที่ชาร์จมือถือทั่วไปอะชาร์จได้เลย ก็แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถตัดต่อที่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีไฟเราก็ใช้ power bank ได้อะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราอาจจะต้องไปตัดต่อในรถหรือว่าหรือว่าบนเตียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความร้อนนั่นเอง คือ MacBook ตัวเนี้ย ตอนที่มันกำลัง render งานเนี่ย ถึงแม้ว่าอุณหภูมิมันจะขึ้นไปที่ เก้าสิบ องศา เก้าสิบสอง องศา แต่พอมันทำเสร็จเนี่ย มันก็มีการจัดการความร้อนที่ไวมาก คือลดลงมาเหลือแค่ หกสิบเจ็ดสิบ องศาในเวลาแบบไม่ถึงนาที ซึ่งตรงนี้มันก็ มันก็ดีแล้วอีกอย่างมันก็เงียบ คือมันเงียบมากๆ ซึ่งเทียบกับเมื่อก่อนที่ใช้โน้ตบุ๊ก พี ซี เนี่ย มันก็เสียงดังเหมือนกับ ฝนตกอะไรเงี้ย เวลาไปไปทำงานที่ไหนเนี่ย คนก็จะงงว่าเสียงมันดังมาจากไหนนะ เวลาตัดต่อแล้วใส่เอฟเฟกต์มากๆนะครับ แล้วเราต้อง generate optimize media เนี่ย มันก็ทำได้ว่องไวเช่นกัน คือไวมากๆอาทีนี้มาพูดถึงเรื่องปัญหาระหว่างที่กำลังทำงานอยู่บ้างนะครับ คือใน ไฟล์ที่ใช้ตัดต่อเนี่ย ผมจะทำสีล่วงหน้าไว้ก่อน แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งซึ่งผมชอบใช้ก็คือ film grain นะครับทำให้ภาพมันเกิด noise เบาๆนะครับ เวลาใส่เอฟเฟกต์ film grain เข้าไปเนี่ย ปรากฏว่ามันอาจจะใช้การ์ดจอหรือยังไง มันค้างครับ ก็คือมันมันทำงานได้ช้ามาก frame rate จาก ยี่สิบห้า มันก็ตก แล้วก็แบบ ดูแล้วไม่ไม่ smooth เลย แต่พอไปปิดเท่านั้นแหละเอฟเฟกต์เนี้ย ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ทั้งๆที่เราก็ทำสีเราทำการสั่นอะไรเงี้ยโหดมาก มันก็ยังลื่นไหล แต่พอมาเจอเอฟเฟกต์บางตัวเข้าไป มันก็เออ ก็แปลว่า น่าจะเป็นที่การ์ดจอ มันน้อยไปนะครับ ซึ่งตัว MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยมีการ์ดจออยู่ที่ เจ็ด เจ็ด core ก็คือ เจ็ด แกนเท่านั้น ถ้าเป็น จำนวน core ที่เยอะกว่านี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาสูงขึ้นไปนะครับอตอนนี้ก็เลยเอาเอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็เลยต้องเอา film grain ออก ทีนี้มาถึงเรื่อง Export งานกันบ้าง อาจจะมีคนสงสัยใช่ไหมว่า เอ๊ะ ถ้า Export มันจะใช้เวลามากหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่าเอ่อ MacBook Air เนี่ยมันไม่มีพัดลม เวลามันร้อนเนี่ย ซี พี ยู มันจะต้องลดความเร็วลงมาเพื่อทำให้อุณหภูมิมันดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็ลองทดสอบปรากฏว่า ในการ Export ในแต่ละครั้งเนี่ย เวลาที่ใช้มันจะน้อยกว่าเวลาของคลิปจริงๆเสมอ อย่างที่แปลกใจก็คือครั้งแรกเลยที่เริ่มเนี่ยในการตัดต่อคลิป หก นาทีเนี่ยปรากฏว่าใช้เวลาแค่ สาม นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็หลังๆพอใส่ title ใส่อะไรเสร็จเนี่ย เวลาก็เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังน้อยกว่า ยังน้อยกว่า ห้า นาที ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกว่าเออ การ์ดจอมันก็ไม่เยอะแต่มันก็สามารถ render Export งานได้ไวมากนะครับ ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ในการทดสอบการใช้งานตัดต่องานเป็นงานแรกเลยในชีวิต <laughs> สำหรับ MacBook Air เอ็ม วัน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวงานต่อไปมีปัญหาหรือว่ามีจุดสังเกตอะไรเพิ่มขึ้น ก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันทีหลังนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปจะลองใช้ ไฟล์ โฟร์ เค มาตัดต่อดูนะครับ บ๊ายบาย